สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครเพื่อมาชมฌานบารมีของอดีตพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่มีฌานบารมีแก่กล้านะครับ โดยเฉพาะสำเร็จวิชากสิณไฟเตโชกสิณ เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศข้างในกัน เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ นี่ครับทางเข้าวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร ที่มองเห็นนี่ก็คือเป็นเสือที่ผู้มีจิตศรัทธาสาธุชนนะครับ แก้บนนำมาวางไว้หน้าวัดเยอะแยะมากมาย นี่เป็นภายในบริเวณรอบๆวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปภายในบริเวณวัดกันนะครับ วันนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนเดินทางมาทำบุญกันเยอะพอสมควรนะครับ ในบริเวณนี้ถือว่า มีผู้ที่มีจิตศรัทธาสาธุชนทุกท่านมากราบไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอบารมี และขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ บริเวณนี้ ซึ่งวันนี้พระอุโบสถไม่เปิดนะครับ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ผู้มีจิตศรัทธาสาธุชนทุกท่านเดินทางมากราบสรีระสังขารของอดีตพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับ หลวงพ่อโอภาสีผู้สำเร็จวิชากสิณไฟหรือว่าเตโชกสิณ ได้มีโอกาสเดินทางมากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อเพื่อเป็นบุญบารมีเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับได้ถือโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเผื่อทุกท่านที่จะเดินทางมากราบไหว้ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ อยู่ถนนสุขสวัสดิ์39นะครับซอย39ก็เข้ามาได้หรือจะเข้ามาทางพุทธบูชานะครับนี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอภาสีนะครับองค์เล็กๆบริเวณนี้เป็นคาถาบูชาพระมหากษัตริย์นะครับมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและยังมีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่บริเวณนี้ให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับได้กราบไหว้พระมหากษัตริย์นะครับ นี่คือเป็นภายในบริเวณวัดนะครับถือว่า สวยงามนะครับ ทำได้สวยงามมาก เป็นสถาปัตยกรรม จีนด้วยนะครับ นี่ครับที่มองเห็นเป็นเตา น้ำมันก๊าซนะครับสัญลักษณ์ของกสิณไฟนะครับ ไม่ดับนะครับ ลุกตลอด สำหรับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่มาก็สามารถจะทำบุญน้ำมันก๊าซได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่ ศรัทธา บารมีหลวงพ่อโอภาสีนะครับ นี่นะครับ เป็นปราสาทจุฬามณีนะครับที่ เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อโอภาสีนะครับอยู่ภายใน ซึ่ง ถือว่าคนมากราบเยอะนะครับ แต่ห้าม สตรีเข้าไปข้างในนะครับให้ยืนไหว้ข้างนอกเข้าไปได้เฉพาะผู้ชายนะครับ เป็นปราสาทจุฬามณีนะครับ สำหรับท่าน ที่จะเดินมาก็เดินทางมานะครับก็เข้ามาได้ทั้งถนนพุทธบูชาแล้วก็ ถนนสุขสวัสดิ์ซอย39นะครับนี่นะครับจะมองเห็น ปราสาทจุฬามณีแล้วก็ เตาน้ำมันก๊าซนะครับที่จุดไฟตลอดนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของกสิณไฟนะครับ เราจะพาเดินชมไปรอบๆบริเวณวัด บริเวณนี้เป็นศาลา พระศรีอริยเมตไตรนะครับ เราเดินต่อไปก็จะเป็น ศาลา พระพรหมนะครับ ซึ่งถือว่า สวยงามนะครับสำหรับวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับเป็นศิลปะ แบบจีนด้วยนะครับ ทั้งจีนทั้งไทยผสมกันนะครับ เพราะว่า หลวงพ่อโอภาสีก็จะมี คนจีนให้ความเคารพศรัทธาท่านมากนะครับ มีอีกมุมหนึ่งของปราสาทจุฬามณี มองไปอีกมุมหนึ่งนะครับ จะมองเห็นปราสาทจุฬามณี สวยงามเด่นเป็นสง่านะครับ สัญลักษณ์ของวัดหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งเป็นวัดเดียวนะครับที่ เป็นชื่อหลวงพ่อเลยนะครับเป็นชื่อวัดวัดหลวงพ่อโอภาสี น่าจะเป็นวัดเดียวในประเทศไทยนะครับสำหรับท่านที่จะเดินทางมาก็เข้ามาได้ทั้งซอยสุขสวัสดิ์39นะครับ และถนนพุทธบูชา หรือถนนประชาอุทิศนะครับ เพื่อมากราบไหว้ขอพรขอบารมีกับ อดีตพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่มี ญาณบารมีแก่กล้านะครับ สำเร็จวิชากสิณไฟหรือว่าเตโชกสิณนะครับ มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นั่นครับที่เห็นอยู่คือเป็นพระอุโบสถนะครับ แต่ว่าไม่เปิดวันนี้ ก็เลยได้ถ่ายมาให้ ได้ชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ภายในเป็น หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ พระประธานในพระอุโบสถนะครับ แต่ไม่เปิดนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ พระอริยสงฆ์นะครับ ผู้สำเร็จ วิชากสิณไฟนะครับ เตโชกสิณ อยู่ที่ ซอยสุขสวัสดิ์39นะครับ หรือว่าถนนพุทธบูชาก็ได้นะครับ แขวงบางมด เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ